สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูเลขเด่น บนล่างนะครับ เป็นเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปดูวิธีการคิดกันเลยครับ จะใช้ สูตรง่ายๆนะครับ จะใช้ หลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้งครับ ไม่มีบวกคงที่นะครับ ส่วนนี้ก็ เดินมาหลายงวดแล้วครับ จะใช้ หลักร้อยครับเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสองครับ ใช้สองตัวแรกครับ สองบวกเพิ่มห้าแต้มนะครับ ได้เจ็ดครับ เจ็ดก็มาเข้าที่หลักสิบงวดต่อมานะครับ ทำต่อเลยครับ สี่บวกแปดได้สิบสอง สิบสอง บวกสิบได้ยี่สิบสองครับ ในตัวเดิมครับสองกับเจ็ด สองก็มาเข้าที่ หน่วยบนครับ งวดต่อมาครับ แปดบวกสองได้สิบครับ สิบบวกสิบก็ได้สิบครับลงท้ายเลขศูนย์ครับ บวกเพิ่มห้าแต้มนะครับ ได้เลขห้า ศูนย์ก็มาเข้าที่ หลักสิบบนนะครับ งวดต่อมาครับ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หกครับ หกบวกเพิ่มห้าแต้มครับได้หนึ่ง หกก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนเองแล้วครับ มาเข้าบนบ่อยเหลือเกิน งวดต่อมาครับ สี่บวกหกได้สิบครับ สิบ บวกแปดได้สิบแปดนะครับ ใช้เลขแปดตัวแรกครับ บวกเพิ่มห้าแต้มครับลงท้ายด้วยเลขสามนะครับ สามก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างครับ มาเข้าเลขล่างแล้ว งวดต่อมาครับ เก้าบวกหนึ่ง ได้สิบครับ สิบบวกเก้าได้สิบเก้าครับ ใช้เลขเก้าครับ บวกเพิ่มห้าแต้มนะครับ ลงท้ายเลขสี่ครับ เก้าก็มาเข้าที่ สิบบนครับ สี่ก็มาเข้าหน่วยล่างครับเนี่ยครับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดต่อมาครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ครับ สี่ตัวแรกครับบวกเพิ่มห้าแต้มครับเป็นเก้า เก้าครับมาบนล่างเลยครับบนออกเก้าเจ็ดล่างออกเก้าหนึ่งครับ งวดนี้ครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสิบได้สิบเจ็ดครับตัวแรก เจ็ดบวกเพิ่มห้าแต้มครับ ได้เลขสองครับ งวดนี้ครับงวดที่ สิบหก ทับสิบสองทับ หกหกนะครับ เด่นบนล่างนะครับมาได้บนล่างครับเจ็ดกับสองนะครับ ก็เดินดีหลายงวดแล้วครับสูตรนี้ อันนี้เข้าเลขเจ็ด นี่เข้าเลขสอง นี่เข้าเลขศูนย์ อันนี้เข้าเลขหก นี่เข้าเลขสาม นี่เข้าบนล่าง เข้าเลขเก้าครับ สิบหกธันวาคมนี้ครับเด่นบนล่างเลยครับเจ็ดกับสองครับ สูตรจะเดินต่อหรือเปล่าครับฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ร้อยบวกหน่วยบนบวก สิบล่างบวกหน่วยล่าง ครับ ได้ตามนี้เลย ฝากติดตามด้วยนะครับนักคำนวณมือใหม่ครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าครับจะมาสรุปเลขล่างให้ดูครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ